AJ Solar Cell สวัสดีครับ มาพบกัน 3 กุมภา 66 นะครับ ขึ้นเดือนที่ 2 ของปีใหม่ละนะครับ วันนี้พามาดูเรื่องแผงกันนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่ผมขายมานะ เดี๋ยวเล่าประสบการณ์สู่กันฟัง ตั้งแต่ผมขายแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งชุดสูบน้ำบาดาลมาเนี่ย พบเจอปัญหาอะไรบ้าง กับลูกค้านะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเวลาจะมาติดตั้งชุดโซลาร์เซลล์สมมุติแล้วกัน สมมุติว่าเป็นชุด 3 แผง ปั๊ม 1 แรง นะครับ ปั๊มเป็นปั๊มโจไดสมมุติ ปั๊มโจได 1 แรงแฮนดูโล นะครับ ปั๊มเลเบนโต 1 แรง 750 วัตต์ก็ว่าไป แผงชุด 3 แผง มันมีราคาอยู่ 3 ราคา ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าเป็นชุด 3 แผงปั๊ม 1 แรงเนี่ย มีอยู่ 3 ราคา หมายความว่า 1 ราคาชุดประหยัดสำหรับคนงบน้อย นะครับ สำหรับคนงบน้อย ก็อย่างเช่นใช้แผง330 วัตต์ แถวแถว330 วัตต์โมโนโพลีอะไรก็ว่าไปนะครับ สมมุติอย่างนี้แล้วกัน อธิบายแบบนี้ ในชุด 3 แผงปั๊ม 1 แรง มี 3 ราคาก็คือ ชุดประหยัด ชุด ปานกลางสำหรับคนมีงบขึ้นมาหน่อย และชุด สูงสุดก็คือชุดพรีเมียม นะครับ ทั้งที่มันเป็น 3 แผงปั๊ม 1 แรงเหมือนกันนะทำไมมี 3 ราคา เอาแค่ปั๊ม 1 แรงเหมือนกันราคาในท้องตลาดก็แตกต่างกันแล้วใช่ไหมครับ ห่างกัน 2,000 3,000 ห่างกัน 5,000 ยังมีเลย อย่างเลเบนโต้ เลเบนโต้ปั๊ม 1 แรงเนี่ย สมมุติราคา ตัวละ 8,000 นะแต่ถ้าขยับไปเป็นพรีเมียมเลย นะครับขยับไปเป็นโจไดเลย ราคาอาจจะอยู่ 12,000นะครับสำหรับปั๊ม DC อย่างเดียวก่อนนะ อาจจะสังเกตว่ามันห่างกัน 4,000 สมมติมันห่างกันตั้ง 4,000 เห็นไหมครับ แล้วแผงนะครับแผงก็เหมือนกัน มันก็มีตั้งแต่330 วัตต์สมมุติ ราคาอาจจะอยู่แผงละ 4,000 ไปจนถึงนู่นแหละครับ 460 วัตต์ 440 วัตต์เนี่ย ราคาอาจจะกระโดดไปถึง 6,500 นะครับ ทีนี้ปัญหาที่พบเจอกับลูกค้าก็คือ 1 ลูกค้าไม่เข้าใจในเรื่องนี้ ไม่เข้าใจว่า เอาเฉพาะเรื่องแผงก่อน มันก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์เหมือนกัน นะครับ เอาขนาดว่า ระหว่าง mono กับ poly เนี่ยลูกค้ายังไม่เข้าใจเลยว่าอันเนี้ยมันคือ type คือชนิดของแผง นะครับ มันมีชนิด mono กับ poly นะครับ ลูกค้ายังไปเข้าใจว่าไอ้ mono เนี่ยมันเป็นยี่ห้อ มีเยอะนะครับ แถวบ้านเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับ อธิบายแบบนี้มันมีอยู่2ชนิดนะไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรมันก็จะมีอยู่2ชนิดนี่แหละ mono กับ poly ส่วน amorphous ผมตัดออกนะไม่พูดถึง ทีนี้ mono กับ poly เนี่ยเวลามาผลิตมันก็จะมีอยู่2โมเดลหลักๆก็จะมี full cell กับ half cell นะครับ ทั้ง poly และ mono มีทั้งในรูปแบบ full cell และ half cell มันก็จะแตกต่างกันไปอีกครับ คือความสามารถของแผงก็จะแตกต่างกันไปอีก ถ้าเป็น full cell ก็ บดบังไม่ได้ นะครับบดบังไม่ได้ เงาบังไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นต่อให้เป็น mono ก็ตามนะ แต่ถ้ายังเป็น full cell อยู่ก็คือมันบังไม่ได้บังปุ๊บมันจะ drop เลย เหมือนกับมันไม่ครบวงจร มันจะ drop เลย drop เยอะ drop เรียกว่า รวมๆ 90% นะครับ ส่วนเป็น half cell นะครับอันเนี้ยถูกพัฒนาขึ้นมาให้ถูกบดบังได้ จะเป็น mono หรือ poly ก็ตาม ถ้ามันเป็น half cell มันบังได้ นะครับ ย้อนกลับไปนิดนึงเรื่องประเภทของแผงก่อนก็คือ ระหว่าง poly กับ mono ต่างกันตรงที่ว่า poly อาจจะชอบแดดจัด นะครับ พอแดดอ่อนๆแดดหลบอย่างเงี้ยครับครึ้มๆอย่างเงี้ย มันก็จะ drop เยอะ ส่วน mono ก็จะ drop นิดเดียว ยังทำงานได้นะครับ แต่ถูกบดบังไม่ค่อยได้ ถ้าเป็น full cell นะ เนี่ยครับลูกค้าจะยังไม่เข้าใจตรงนี้ อาจจะมองว่าเอ๊ะ มันก็แผงโซลาร์เซลล์ ไปดูมาบางที่ แผงละ 3,000 แผงละ 4,000 มาเจอแผงผม 6,000 กว่าบาท 6,500 อย่างเงี้ย หรือตกใจหันหลังเพ่นเลย ไม่ฟังอีล้างข้างอีเหลือเลยนะครับ คือคุณจะบอกว่า เวลาติดตั้งชุดสูบน้ำเจ้านี้ติดถูกเจ้านี้ติดแพง คุณจะบอกว่าถูกว่าแพงอ่ะ คุณไม่ได้ดูแต่ราคานะคุณต้องดูว่าไอ้ราคานั้นอ่ะมันได้ของเป็นอะไร ไงบางทีคุณไปซื้อมอไซค์เนี่ยHonda Click อย่างเงี้ย เงินสด 40,000 45,000 สมมุติ นะแต่คุณไปซื้อ Big Bike นะ500 ซีซีอ่ะ คันละ 400,000 อย่างเงี้ย มันก็เป็นมอไซค์เหมือนกันนะแต่ประสิทธิภาพมันต่างกันนึกออกไหมครับ ประสิทธิภาพมันการทำงานมันคนละแบบ เพราะนั้น เกษตรกรเนี่ย คุณจะต้องหนึ่ง ดูงบประมาณดูการใช้น้ำของคุณว่า คุณรับได้ไหม สมมุติคุณมีงบน้อยคุณก็ต้องแน่นอนคุณก็ต้องจำเป็นเลือกในสิ่งที่ราคาถูก เช่นคุณต้องเลือกแผงที่เป็นแบบ ชนิดโพลี แบบ full cell อันนี้คือถูกสุดละ แผง 3,000 กว่าบาท ไม่เกิน 4,000 อยู่แถวๆ 4,000 เต็มที่นะ ต่อแผงเป็นโพลีแบบ full cell แต่การทำงานคุณก็จะต้องยอมรับในเงื่อนไขตรงนี้ว่า 1 แน่นอนแดดบด มันก็จะทำงานเบามาก 2 ถูกบดบังไม่ได้เลยเงาเมฆ เงาต้นไม้เงาชายคาหรือแม้กระทั่งใบไม้ร่วงใส่ใบเดียวมันก็จะหยุดทำงาน คุณจะต้องยอมรับตรงนี้มันจะทำงานได้ดีเฉพาะแดดจัดๆแล้วไม่ถูกอะไรบัง นั่นคือโพลีแบบ full cell นะครับราคาก็จะถูกหน่อย และแบบเนี้ยมันได้น้ำดีในช่วงมกราไปหาพฤษภาเพราะช่วงนี้แดดจัด คุณปลูกพืชอะไรที่ต้องการน้ำในช่วงนี้ นะครับ มกราถึงพฤษภาเนี่ยให้เลือกโพลี นี่คือการ ใช้งบประมาณ ให้เหมาะสมกับงานที่เราจะไปทำ แต่ถ้าใครทำนา แล้วต้องการน้ำในช่วง หลังพฤษภาไปเนี่ย พฤษภามิถุนาเดือน6ไปเนี่ยเริ่มจะเข้าสู่หน้าฝน ซึ่ง มันแดดมันจะไม่ค่อยจัด นะเป็นช่วงฤดูการทำนา เป็นหน้าฝนก็จริงแต่บางทีฝนมันไม่ตก มันไม่ตกต้องตามฤดูกาล เราถึงต้องการสูบน้ำไง แต่จะสูบน้ำให้ได้ประสิทธิภาพเนี่ย ในสภาวะอากาศแบบครึ้มๆอย่างเงี้ย ในช่วงเดือน6ไปหาเดือน10เนี่ย ช่วงฤดูการทำนาเนี่ย ถ้าไปใช้ชุดแรกที่ผมบอกนะโพลี full cell อย่างนั้นอ่ะ จะไม่ค่อยได้น้ำกัน คุณก็จะต้อง ขยับงบขึ้นมา เลือกเป็นชนิด mono นะครับ mono ไว้ก่อนจะ full cell half cell อีกเรื่องหนึ่ง full cell ก็ราคาถูกหน่อย half cell ก็แพงขึ้นมานะครับ ถูกบดบังได้ half cell นะครับ อันนี้คือ ตัวอย่างวิธีการเลือก แผง ให้เหมาะสมกับ งานนะครับ ให้เหมาะสมกับว่าเราต้องการน้ำช่วงไหน ใช้งบประมาณแบบไหนดี ไอ้ถ้าต้องการน้ำช่วงมกราถึงพฤษภา แนะนำอย่าไปติด โมโน half cell อะไรก็ ติดเป็นโพลีธรรมดานะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงมกราถึงพฤษภาเนี่ยแดดค่อนข้างดีมากสำหรับเมืองไทย ดีมากสำหรับภาคอีสานนะครับ มันก็จะคุ้มทุนคุ้มค่าคืนทุนเร็ว เพราะว่าถ้าเกิดไปเดือน 6 ช่วงฤดูการทำนา แต่คุณไม่ได้ทำนาไง คุณไม่ต้องการน้ำด้วยซ้ำช่วงนั้น อาศัยเทวดา เพราะมันเป็นหน้าฝน มันก็ตกบ้างไม่ตกบ้าง แต่เอาจริงๆ คือไม่ต้องการน้ำช่วงนั้น ก็ให้เลือกโพลี แต่ถ้าคุณต้องการน้ำในช่วงเดือน 6 ไปจนถึงเดือน 8 เดือน 10 เนี่ย แบบครึ้มๆอย่างเงี้ย พอดีวันนี้มันครึ้มมันฝนตกนะ เอาจริงๆมันแค่วันที่ 3 กุมภาเอง นะครับ ฝนตก ใส่ดอกมะม่วงเฉยๆ นี่ ยังไม่เข้าสู่ฤดูฝนนะ เอาจริงๆมันยังเป็นหน้าร้อนอยู่ แต่อากาศหนาว วันเดียวมี3ฤดูเลย นะครับ นะอันนี้เป็นปัญหาที่พบเจอ บ่อยมากกับลูกค้าที่ยังไม่เข้าใจตรงนี้ แล้วผมเห็นเยอะแถวบ้านผมเนี่ย ติดชุดโซลาร์เซลล์เนี่ย หนึ่ง มุ่งพุ่งไปแต่เรื่องราคานะครับ โดยที่ไม่ได้ศึกษาเลยว่า ประสิทธิภาพการทำงานมันจะเป็นยังไง การรับประกันเป็นยังไง ติดเสร็จแล้วมีปัญหาเรียกแล้วไม่มา เจอบ่อยมาเรียกผมไปเนี่ย บางทีผมไม่ได้ออกเลยนะผมไม่ได้ไปดูให้เลยนะ แต่สำหรับลูกค้าที่ติดกับผมไปนะถ้ามีปัญหาเนี่ยอยู่ในประกันเนี่ยผมไปแน่นอน แต่ยังไม่เคยมีเจ้าไหนเรียกไปนะเพราะมันติดมา 2-3 ปีแล้วมันยังไม่มีเจ้าไหนมีปัญหานะ ผมโทรสอบถามนี่ยังใช้การได้ดีนะครับ ประสิทธิภาพยัง เหมือนวันแรกที่ไปติดเลย นะครับ น้ำออกดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ เพราะบ่อสะอาดขึ้น นะครับ หลักๆทำไมเวลาไปติดชุดโซลาร์เซลล์ราคาถึงแตกต่างกันนะหลักๆก็อยู่ที่แผงครับ ปั๊มคุณจะตัวเป็นแสนเลย มันก็ไม่มีความหมายนะ ถ้าแผงโซลาร์เซลล์คุณใช้แผงประสิทธิภาพต่ำแดดบดอย่างเงี้ยไม่ทำงาน ไม่ส่งไฟไปหาปั๊มมันก็จบอะครับ ทีนี้ลูกค้าหลายคนมาสอบถาม เวลาคุณจะติดชุดโซลาร์เซลล์เนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างสูงนะถ้าติดชุดประสิทธิภาพสูงเนี่ย เอาแค่ชุด3แผงปั๊ม1แรงเนี่ย ราคาก็ครึ่งแสนเข้าไปแล้ว คุณจะมาฟังผมพูด5นาที10นาที แล้วตัดสินใจเลยเนี่ยมันไม่ใช่นะ คุณรีบร้อนโอ้โหจะใช้เงินครึ่งแสน มันต้องฟังรายละเอียดนะ ฟังรายละเอียดให้เข้าใจก่อน นะครับผมเห็นหลายคนนะ ที่ จะมาซื้อของราคาครึ่งแสนเนี่ย คุณมาแบบรีบๆอ่ะมาแบบรีบๆ คือคนอธิบายเขาอยากให้คุณเข้าใจให้คุณใช้เงินแบบคุ้มค่าหน่อยว่า คุณติดชุดเนี้ยจะได้เป็นแผงอะไร นะได้ปั๊มเป็นแบบไหนในราคานี้ แล้วการทำงานมันเป็นยังไง นะ ถ้าคุณงบน้อยก็จะได้แนะนำไปติด อีกชุดหนึ่งได้แผงเป็นแบบไหน ปั๊มเป็นแบบไหนทำงานยังไง นั่นไม่ใช่ขายของ 400-500 บาทนะครับราคาครึ่งแสน ไปติดที ผมก็อยากให้ลูกค้า ได้ เข้าใจนะครับ ศึกษาด้วยครับ จะติดตั้งชุดพวกนี้ ช่างแต่ละเจ้าเนี่ย ไปติดให้คุณเนี่ย เอาราคามาล่อ นะติดเสร็จปุ๊บมีปัญหาเสร็จปุ๊บ อย่าหวังว่าเขาจะไปดูนะ อย่าหวังว่าเขาจะไปดูให้ ผมเจอมาหลายเจ้าแล้ว มันเป็นการซ้ำเติมตัวคุณเอง ซ้ำเติมเกษตรกรนะครับ บางทีอย่างนี้แหละ พอมาหาผมมาปรึกษาเนี่ยผมพยายามให้คำปรึกษาแบบ ละเอียดนะให้ความรู้กับคุณแต่คุณไม่ค่อยจะฟังอ่ะ คุณต้องไปเจ็บตัวซะก่อน เอาตรงๆนะ คุณต้องไปเจ็บตัวกับสิ่งพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหลอดไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยคุณไปเห็นราคาโอ้เขาขายอยู่ตลาดนัด 700-800 ซื้อออนไลน์ก็ได้ คุณก็ซื้อไปเถอะ สุดท้ายพังไม่รู้จะเคลมยังไงทำก็ไม่เป็น ปัญหาเยอะแยะ เลือกของก็ไม่เป็นเขาส่งอะไรมาให้ก็ไม่รู้มันของแท้หรือของปลอม คุณภาพเป็นยังไงคุณก็ไม่รู้ ยิ่งพวกเนี้ย ยิ่งปั๊มเนี่ย ติดปั๊มติด สูบน้ำเนี่ยราคาจะครึ่งแสนอยู่แล้ว นะ รายละเอียดมันเยอะครับรายละเอียดมันเยอะ คือแน่นอนไม่ว่าจะช่างอะไรอะช่างทางเทคนิคอะไรอะ เขามีวิธีการที่จะ ทำให้มันได้กำไรเยอะ เอาพูดกันตรงๆก็คือ มันมีวิชามารที่จะโกงที่จะเอากำไร ที่จะไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะมีเยอะมาก นะ คุณไปเห็นแต่ราคาเหมือนคุณไปซื้อถ่านเนี่ย ถ่านอีกสอบหนึ่งสอบละ100อีกสอบหนึ่งสอบ200เราจะไปบอกว่าไอ้สอบ200นะแพงไม่ได้นะมันต้องดูว่ามันเป็นไม้อะไรอะสอบ200อะ มันเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดีเลย ซึ่งมัน พอเอาไปใช้แล้วมันสมราคา เนี่ย แต่ไอ้สอบละ100พอเอาไปใช้เนี่ยโอ้โหมีแต่ขี้เถ้า บอก100เดียวยังไม่สมราคาเลย ประมาณนั้นอันนี้คือผมเปรียบเทียบให้ดูนะ ครับ ถ้าเป็นแผงประสิทธิภาพเนี่ยก็อย่างที่เห็นเนี่ยที่ผมถ่ายยาวๆถือยาวๆให้ดูเนี่ยต่อเนื่องกัน เรียกว่าจะ20นาทีแล้วคลิปเนี่ย16นาทีแล้วถึงตรงเนี้ย โดยที่ปั๊มทำงานต่อเนื่องนะไม่มีแดดเลยนะครับ ผมไม่อยากซูมแล้วไม่อยากซูมไปนู่นแล้วนะ อีกเจ้าหนึ่งแน่นอนไม่ไหลแน่นอน เพราะแผงที่เขาเอามาเทสหน้าร้านนี่ก็เป็นแผง ธรรมดาทั่วไปอะ ในสภาวะเดียวกันไม่ไหล แต่ของผมไหลเนี่ย แอมมาถึง 1.7 นะครับวันนี้ฝนตกด้วย นะครับ ลูกค้าก็ต้องไปพิจารณาให้ดี นะครับไปศึกษาให้ดีในเรื่องพวกนี้ มันมีวิชามารมีกลโกงเยอะ นะครับ ผมไปพูด พาดพิงเจ้าไหนโกงอะไรไม่ได้หรอก คุณไปดูเอา นะครับ คือคุณติดแล้วเจ็บแล้วนะคุณถึงจะเข้าใจถึงจะรู้สึกนะเอาจริงๆบางทีก็ต้องบอกแบบนี้ คือไม่เจ็บก็ไม่จำ นะครับ สำหรับผมไปติด ลูกค้าจะไปติดนี่ผมอธิบาย เป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงนะถ้าคนเขาสนใจจริงๆอ่ะ เขาจะได้ความรู้เพิ่มนะครับเขาจะได้เข้าใจ นะว่าโอ้เอาจริงๆแล้ว แผงโซลาร์เซลล์ทำไมบางแผงมัน 3,000 บางแผงมัน 6,000 7,000 มันทำงานไม่เหมือนกันนะ นะทำงานไม่เหมือนกัน คุณซื้อ รถกระบะ คุณซื้อรถกระบะ สมมติ1 ล้านบาท เนี่ย1 ล้านบาท คุณจะไปบรรทุกอ้อยทีละ20 ตันได้ที่ไหน คุณก็ต้องไปซื้อ10 ล้อ มันรถเหมือนกันนะ เอาจริงๆอ่ะ มันคือรถเหมือนกัน แต่การทำงานมันต่างกัน ประสิทธิภาพมันต่างกัน รถ10 ล้อเนี่ยมันบรรทุกได้ทีละ20-30 ตันนะผมเปรียบเทียบ เอาโอเคครับ เสียงรบกวนเยอะ นะครับ วันนี้มาอธิบาย ข้อแตกต่างในเรื่องของแผงกันให้ดูนะครับว่า ทำไมราคามันถึงแตกต่างกัน เวลาไปติดตั้งราคามันถึงแตกต่างกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ